สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องอบรมโรงเรียนการเมืองศูนย์สันติวิธี ค่ายอิงคยุทธบริหาร อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ แม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ เดินทางเป็นประธานเปิดโครงการอบรมพัฒนาขีดความสามารถ ผู้บังคับหน่วยระดับชุดปฏิบัติการ หน่วยเฉพาะกิจสันติสุข และพบปะพูดคุย มอบนโยบายและแนวทาง เพื่อเป็นการเพิ่มพูนทักษะความรู้นำไปพัฒนาตนเอง เพิ่มศักยภาพขีดความสามารถให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติงานด้านการเมืองในพื้นที่รับผิดชอบ สร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป โดยการอบรมดังกล่าว มีระยะเวลาในการอบรมรวมทั้งสิ้น สอง วัน ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่ทัพภาคที่ สี่ กล่าวว่า การทำหน้าที่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชน ในการจะสร้างความเข้าใจ ความถูกต้องนั้น สิ่งสำคัญคือ ความจริงใจจากเจ้าหน้าที่ทุกนาย ที่ลงพื้นที่ปฏิบัติงาน ต้องศึกษาเรียนรู้ และเข้าถึงในวิถีชีวิตแบบธรรมเนียมประเพณีของคนในพื้นที่ให้ได้อย่างถ่องแท้ ยึดถือยุทธศาสตร์คนดี ไม่สร้างเงื่อนไขที่เป็นประเด็นความคิดให้เกิดความขัดแย้ง แต่ให้ใช้การพูดคุย สร้างความตระหนักรู้ด้วยแนวทางสันติวิธี ความสงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะเกิดขึ้นได้ ทุกคนต้องไม่หวาดระแวงต่อกัน อย่ารักในสิ่งที่เขาเกลียด และอย่าเกลียดในสิ่งที่เขารัก เข้าใจเขา เข้าใจเรา เรียนรู้จากการเข้าใจ เข้าถึงให้มากที่สุดเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้